จากวัดนี้
อ๋อมางานปิดทอง
ตอนนั้นที่คนถ่ายลงที่ว่ามามาปิดทองอะไรไง
ค่ะ
จัดสวยเลยก็เลยได้รู้จักวัดนี้
สวยมากอลังมากเลยเนาะ
พลัง
ใหญ่มากเลยอะ
สัจธรรมเทนถวาย
ศิษย์เก่าโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย
เนี่ยที่ดังๆอยู่ใน
อ๋อ
ที่ดังๆอ่ะ
ที่ ดังๆใช่ไหม
ใช่ที่ดังๆอ่ะพอพอมาเจอป้ายนี้คือโอ้ที่ดังๆนี่เอง
สาธุ แล้วก็เข้าใจแล้วตอนเนี้ยนะคะ อุเทนถวายนะคะ
เทนถวาย
เพราะฉะนั้น โอ้โห สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ สาธุ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เห็นบารมีของท่านนะคะ ก็คือเด็กช่างนะคะ เขาจะมีลูกตุ้มประจำตัว
ถ่ายก่อนได้เปรียบ
ใช่ค่ะ ลูกตุ้มประจำตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเด็กอุเทนถวายนี่เป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยปะ ใช่ไหม
มหาลัย
แล้วก็เป็นเทพชื่อ วิษณุกรรม พระวิษณุกรรมนะคะ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปางอุเทนถวายนะคะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคนที่นะคะ สร้างขึ้นมาด้วยค่ะ สาธุค่ะ นะคะ อันนี้บริเวณวัดกว้างขวางมากๆเลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ สีแดงนะคะ สลับทองเนาะนะคะ ใช้สีโทนแดงทองเป็นศาลานะทรงกลมซึ่งมีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลาง ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จนะและนี่เป็นกองอำนวยการนะคะ คาดว่าต่อไปคงจะคึกคักนะคะ สังเกตจากลักษณะของการวางแปลง สังเกตจากลักษณะของการวางแปลงผังแล้วนะคะ โอ้โห ข้างล่างรถจอดเต็มเลย นะคะ รถเข้าไปจอดได้อะค่ะ นะคะ เราคิดว่าไม่ให้รถเข้าที่ไหนได้ รถจอดเต็มเลยด้านล่างนะคะ อ๋อ มีมีกี่ทางเนี่ย
ใช่ตอนนั้นที่ขนมาไงที่งานปิดทองอ่ะที่จัดแบบใหญ่มาก
อืม อ่าฮะ อืม อลังมากเลยนะคะเนี่ย
อ๋อจอดกันทางนี้ก็มี ไปดูในอุโบ